Sport Rule สนับสนุนโดย สายการบินแอร์เอเชีย All New Isuzu X Series ท้าทายทุกลิมิต สุดขีดสไตล์ X มีข้อสงสัยนะครับในกรณีที่ท่านนักกอล์ฟตีลูกไปแล้ว ปรากฏว่าลูกนั้นไปอยู่ในหลุมหรือว่าในโพรงไม้ซึ่งสัตว์ที่มาอยู่ในแถวแถวแฟร์เวย์หรือว่าข้างๆกรีนหรืออะไรก็ตาม นะครับทำเป็นหลุมทำเป็นโพรงไม้ไว้แล้วลูกไปตกอยู่ในนั้น ท่านนักกอล์ฟจะใช้สิทธิ์ free drop จากกรณีนี้ กฎกอล์ฟเขาบอกไว้ว่ายังไงใช้ได้หรือไม่ได้ครับ
Shake your tambourine, you go and get yourself a whistle and blow.
ลูกนี้นะครับเข้าไปอยู่ใน หลุมนะก็อนุมานไปเลยนะฮะว่าเป็นหลุมที่สัตว์ขุดขึ้นนะครับ อาจจะมีพวกกระต่ายพวกอะไรที่เขาต้องการพื้นที่อุ่นเขาก็จะขุดเป็นเป็นโพรงเป็นรูอะไรแบบนี้นะครับแล้วแล้วก็เข้าไปนอนนะครับ รูปนี้เนี่ย จะเห็นได้ว่าแม้ หลุมเนี่ยนะฮะเป็นพื้นที่ผิดปกติของกอล์ฟที่กฎกอล์ฟอนุญาตให้ได้ free drop เห็นไหมครับมันเหมือนกับ น้ำชั่วคราวเหมือนกับ พื้นถนนนะฮะอันนี้ก็เป็นหลุมเป็นสภาพไม่ปกติในสนามนะครับกฎกอล์ฟอนุญาตให้ให้ free drop นะครับคราวนี้ ในกฎอันเดียวกันเนี่ยนะครับก็จะมีข้อยกเว้นอยู่นะครับยกเว้นอันนั้นเนี่ยซึ่งเรากำลังจะกล่าวถึงต่อไปนี้นะครับคือ กฎกอล์ฟเนี่ยจะบอกว่า ถ้านะฮะ ท่านเล่นไม่ได้อยู่ดีด้วยเหตุผลอันอื่น นะครับนอกเหนือจากไอ้ไอ้ที่เป็นเป็นหลุมเนี่ย ก็ไม่ได้ free drop นะครับไม่ได้ free drop เป็นต้นว่าลูกเข้าไปอยู่ในหลุมแล้วก็อยู่ในพุ่มไม้อย่างเงี้ยขึ้นไม้ไม่ได้อะไรไม่ได้ก็ไม่ได้ free drop นะฮะอันนี้ก็เป็นกรณีเดียวกันคือเข้าไปอยู่ในโพรงในต้นไม้ท่านขึ้นไม้ซ้ายขวาหน้าหลัง เล่นลูกไม่ได้แล้วนะฮะภาษาไทยก็ชาวบ้านหน่อยก็เรียกว่าลูกตายนะครับหมายความว่าไม่มีทางเล่นนะฮะมีต้องประกาศ unplayable ไปนะครับ และลูกนี้ก็คือไม่ได้ free drop นะฮะเป็นเป็นกฎที่ ผูกไปถึงข้อ สิบหกจุดหนึ่ง เอ วงเล็บสามนะครับท่านที่เปิดหนังสือกฎอ่านอยู่นะครับ
I just wanna holler when my soul feel free now.